ศึกระหว่างเราสองคน นี่มา ชาวลังครับ สู้กับเบจิต้าเราต้องใช้ไคโอเคนนะ มา โอ้โหไคโอเคนแรงกว่าทุกคน นี่มา อืม มาดิ ชาร์จพลังครับ อยากรู้นะคาคารอต ตอนนี้แหละ แกจะได้เห็นฉันเปลี่ยนร่างบ้างละ ก็คือเบจิต้าจะเปลี่ยนร่างตัวเองเป็นลิงยักษ์นะ ถ้าจำไม่ผิด ก่อนจะเข้ามาดูในคลิปผมนะครับ ทุกๆคนทุกๆท่านขอประชาสัมพันธ์สักนิดนึงนะครับ ผมขอให้ทุกท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กด Subscribe คลิปผมด้วยนะครับผมกดติดตามกดไลค์ให้ทุกคลิปหน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับผมผมขอแค่นี้แหละครับขอบคุณครับ เรามาต่อกันที่ part ของเบจิต้าปะทะโกคูนะผม Super Duel นะครับผมนั่นก็คือการดวลกันพลังการดวลพลังกันระหว่างโกคูและเบจิต้านะครับซึ่งเป็นตอนที่ใครหลายๆคนชื่นชอบมากเลยนะครับผม คาคารอต แกนี่มันช่างโง่จริงๆเลยนะ รู้ไหมว่าแกกำลังเจอกับนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในดาวไซย่าน่ะแกคิดว่าแกจะมีโอกาสชนะฉันอย่างนั้นเหรอ
Hey, thanks.
เออขอบคุณนะที่ บอก
But I don't expect a fair fight.
แต่ฉันไม่คิด ว่าการต่อสู้ครั้ง นี้
It doesn't seem like your style.
ฉันไม่สู้เหมือนกับนายหรอกนะ ขำอะเบจิต้าขำ
There!
งั้น
I've let you speak your mind.
เมื่อไหร่เราจะเลิกพูดกันสักทีแล้วมาเริ่ม
Now let's begin, shall we?
กัน ประลองกันสักทีเหรอฮะ เนี่ย เบจิต้านะครับผมโกคูนะครับ ว้าวเรามีท่าอะไรบ้างเอ่ย โอเคเอ้ยมีเหมือน combo เพิ่มขึ้นมาแล้วนะก็เรามาลองใช้กันเลยดีกว่า มาเบจิต้าศึกระหว่างเราสองคน นี่มา ชาวลังครับสู้กับเบจิต้าเราต้องใช้ไคโอเคนนะ มา โอ้โหไคโอเคนแรงกว่าทุกคน นี่มา อืมมาดิ ชาร์จพลังครับไคโอเคน พลังขึ้นเตาอืม อืมมา เอ้ย โอ้ยกดผิดท่านผู้ชมขอดูท่าก่อนนะครับ อ๋อ continue คาเมฮาเมฮาโอเคโอ้ โอ้โหไม่ได้ใช้มาทุกคนไม่เป็นไร ชาร์จพลังครับชาร์จพลังอ่าคาโอเคนคูณสองนะครับโอ้ เป็นไปไม่ได้ นี่แกคิดว่าจะมาสู้ชนะฉันได้งั้นเหรอฉันแข็งแกร่งกว่าแก ฉันแข็งแกร่งที่สุด และฉันก็เป็นนักรบที่ยอดเยี่ยมไม่มีใครสามารถชนะฉันได้ และจะแสดงให้แกเห็นเอง เฮ้ย เบจิต้าเหนื่อยขึ้นแบบหืดขึ้นคอแล้วนะผม และเบจิต้าก็จะงัดไม้ตายสุดท้ายนะครับ รู้ไหมว่าแกโชคดีอยู่อย่างนึงนะคาคารอต ตอนนี้แหละ แกจะได้เห็นฉันเปลี่ยนร่างบ้างละ ก็คือเบจิต้าจะเปลี่ยนร่างตัวเองเป็นลิงยักษ์นะถ้าจำไม่ผิด เนี่ยครับ อะ
Nothing can save you
ไม่มีอะไรช่วยมึงได้แล้วตอนนี้
What in the world is this?
เฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
What's this, huh?
นี่มันคืออะไรกันอ่ะ นี่คือกลลวงอีกอย่างหนึ่งงั้นเหรอ นี่ครับเบจิต้าจะกลายเป็นลิงยักษ์แล้วครับ นะครับ ภาคนี้เราไม่ได้สู้เบจิต้าเวอร์ชันลิงนะฮะถ้าเป็นเกมอีกเวอร์ชันหนึ่งของ Xbox ผมเคยเล่นนะครับ Xbox สามหกศูนย์เนี่ยอีกเวอร์ชันนั้นผม Ultimate Tenkaichi อันนั้นสนุกมากเลยฮะเราก็จะได้สู้กับลิงยักษ์นะฮะผมก็วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับรักคนดูทุกคนครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับท่านผู้ชมครับขอบคุณครับ